เมื่อคืนก็ขออภัยอย่างแรงนะครับที่บอกว่าจะถ่ายขบวนเก้าถึงห้าหนึ่งก็ขออภัยเมื่อคืนถ่ายไปแค่ขบวนเดียวเองนะครับเมื่อวานก็เป็นวันแรกของหนึ่งสามด้วยที่พ่วงตู้เสบียงมาก็ไม่ได้ถ่ายอีกขออภัยด้วยนะครับ โอเคหนึ่งหนึ่งสองนะครับทางนู้นมาแล้ว จี เอ ฮะ อีกสามวันแล้วก็จะเดินทางกันแล้วนะครับ หมายเลขอะไรฮะ อากาศร้อนเนาะช่วงนี้ สี่ห้าห้าสี่
โปรดทราบที่สถานีชุมแสงที่สถานีชุมแสง ผู้โดยสารที่เข้ามาส่งสถานีชุมแสงโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่าน
หนึ่งหนึ่งสองนะครับ
นำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องด้วยครับ จากรถที่ไม่ชานชาลาที่หนึ่งไปรถเร็วเที่ยวรอบที่หนึ่งหนึ่งสอง
ถ้าเป็นหนึ่งหนึ่งสองนะครับ
รับส่งผู้โดยสารจากสถานีเด่นชัยไปกับสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ มีโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านนำขึ้นรถให้เป็นที่เรียบร้อยครับ
โอเคหนึ่งหนึ่งสองนะครับจอดแป๊บเดียวก็จะออกแล้วนะครับ วันนี้ก็เสียเวลามาไม่เยอะมากเท่าไหร่
ออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะหยุดส่งผู้โดยสาร
นะครับ
สถานีทับกิจ ปากน้ำโพ นครสวรรค์
ขอวิ่งนะครับ
และสถานีต่อไปจะลำดับครับ
วันที่สิบสองก็ยังไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะได้นั่งขบวนนี้หรือเปล่านะครับจอดแป๊บเดียวนะครับ จะนั่งขบวนนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยววันนั้นหรือว่านั่งรถธรรมดาสองหนึ่งสองไปลงรังสิตนะครับ จอดแป๊บเดียวออกนะฮะ หนึ่งหนึ่งล่าช้าอีกเหมือนเดิม
ผู้โดยสารโปรดทราบผู้โดยสารลงโดยสารรถเร็วเที่ยวขึ้น